สวัสดีครับวันนี้พบกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพศลนะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอคลองลานนะครับตำบลคลองน้ำไหล เป็น บึงหล่มนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บึงหล่ม แต่อันนี้จะมีน้ำนะครับ อันนี้อยู่ด้านบนนะครับเราจะพารอบๆนะครับ นี่นะครับ มันอยู่ใกล้ไปนะครับ จุดชมวิวบึงหล่มนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นะครับ ของอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับ มาตกปลากันก็มีนะครับตอนนี้ แต่ตรงนี้ยังเป็นดิน อยู่นะครับ ฝนตกมันจะเละๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ มันก็จะมี โดน นะครับ ด้านนู้นจะเป็นบึงนะครับ รอบๆบึงก็จะมีพวก ตกปลานะครับ พวกนักท่องเที่ยวมา เที่ยวกันนะครับ จะมีเกาะกลางน้ำนะครับ อันนี้เป็นศาลาแปดเหลี่ยมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพิ่ง กำลังอุ่นๆเลยครับสดๆร้อนๆนะครับเป็นศาลาแปดเหลี่ยม มีศาลาแปดเหลี่ยมหนึ่งที่นะครับ แล้วก็จะอันนั้นก็จะเป็นศาลา เล็กๆนะครับ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยว อันนี้ใกล้ ถ่ายใกล้ๆ มันลงไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้แหละมันมีแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับนี่อันนี้ก็ มาตกปลากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไพศล Lifestyle สไตล์ของไพศลนะครับ สวัสดีครับ